สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวกันอีกครั้งนะครับสำหรับหลาย ๆ ท่านที่มีสัตว์เลี้ยงอยู่ที่บ้าน เราคงรู้สึกเหมือนกันนะว่าพวกเขาไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงแต่เป็นเหมือนสมาชิกคนสำคัญในครอบครัวเราเลย แต่ว่ามันมีกำแพงใหญ่อยู่อย่างหนึ่งคือเขาพูดภาษาเราไม่ได้ เวลาเจ็บปวดไม่สบายตรงไหนก็บอกเราตรง ๆ ไม่ได้เลย วันนี้เราเลยจะมาลองเปลี่ยนบทบาทกันหน่อยครับ เราจะมาสวมวิญญาณนักสืบกัน โดยมีแฟ้มคดีเป็นข้อมูลจากบทความเรื่อง 5 สัญญาณสำคัญที่บ่งบอกว่าสัตว์เลี้ยงของคุณอาจป่วยครับ ภารกิจของเราก็คือการถอดรหัสเบาะแสที่เพื่อนตัวน้อยเราทิ้งไว้ให้ เพื่อที่เราจะได้ช่วยเขาได้ทัน
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากเลยค่ะคำว่านักสืบนี่แหละใช่เลย เพราะว่าสัตว์ส่วนใหญ่เนี่ยเขามีสัญชาตญาณการเอาตัวรอดที่ฝังลึกมาเลยนะ คือการซ่อนความเจ็บป่วยเอาไว้ คือเพื่อไม่ให้ตัวเองดูอ่อนแอ ไม่ให้ตกเป็นเป้าของศัตรู
อ๋อ
ใช่ค่ะ ดังนั้นหน้าที่ของเราในฐานะผู้ดูแล ก็คือการมองให้ทะลุการแสดงว่าฉันสบายดีของพวกเขาให้ได้ การสังเกตเห็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่ผิดไปจากเดิมจึงสำคัญมากๆเลยค่ะ
เหมือนเราต้องคอยจับสังเกตพฤติกรรมในชีวิตประจำวันของเขาเลยสินะครับ เอาละครับ ถ้างั้นเรามาเริ่มภารกิจถอดรหัสนี้กันเลยดีกว่า ผมว่าเรามาเริ่มจากเบาะแสที่อาจจะดูแนบเนียนที่สุดก่อนเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรม คือมันไม่ใช่แผลที่มองเห็นได้ชัดๆนะครับ อย่างในข้อมูลเขาก็ยกตัวอย่างไว้เช่น สุนัขที่ปกติแบบกระดี้กระด้ามากพอเรากลับบ้านนี่แทบจะกระโจนใส่ แต่วันดีคืนดีกลับนอนซึมอยู่มุมห้อง ไม่สนใจเราเลย หรืออย่างแมวที่เคยขี้อ้อนจู่ๆก็เอาแต่หลบอยู่ใต้เตียงไม่ยอมออกมาเจอหน้า
ใช่เลยค่ะ แล้วประเด็นที่น่าสนใจคือ คนส่วนใหญ่มักจะตีความพฤติกรรมพวกนี้ผิดไป อาจจะคิดว่าสงสัยวันนี้เขาอารมณ์ไม่ดี หรือเราไปทำอะไรงอนหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับ ผมก็เคยคิดแบบนั้น
แต่จริง ๆ แล้วมันคือสัญชาตญาณการเอาตัวรอดค่ะ การที่สัตว์ป่วยแยกตัวไปซ่อนเนี่ยไม่ใช่เพราะเขาอยากอยู่เงียบๆนะคะ แต่เป็นเพราะสัญชาตญาณบอกให้หาที่ปลอดภัยตอนที่ร่างกายอ่อนแอที่สุด การซ่อนตัวของแมวเลยอาจจะเป็นสัญญาณความเจ็บปวดข้างใน หรือสุนัขที่ไม่ยอมเล่นของเล่นชิ้นโปรด ก็อาจจะกำลังปวดท้องอยู่ก็ได้ค่ะ
ประเด็นนี้สำคัญมากเลยนะครับทำให้ฉุกคิดขึ้นมาเลยว่า แล้วเราจะแยกได้ยังไงล่ะครับ ระหว่างแมวที่ป่วยจนต้องซ่อนตัว กับแมวที่คือนิสัยเขาขี้อายอยู่แล้ว มันดูยากมากเลยนะ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คำตอบคือเส้นฐานหรือว่า baseline คือเจ้าของเนี่ยเป็นคนที่รู้จักพฤติกรรมปกติของสัตว์เลี้ยงตัวเองดีที่สุด เราต้องรู้ว่าปกติเขานอนวันละกี่ชั่วโมง ชอบเล่นแบบไหน ชอบซ่อนตัวตอนไหน
อ๋อ
การเปลี่ยนแปลงที่เราต้องมองหาคือการเปลี่ยนแปลงที่มันเบี่ยงเบนไปจากเส้นฐานของเขาอย่างชัดเจนค่ะ แมวที่ขี้อายอยู่แล้วอาจจะซ่อนตัวบ่อย แต่ถ้าเขาซ่อนนานกว่าเดิม ไม่ยอมออกมากินข้าวเลย นั่นแหละค่ะ คือสัญญาณเตือนแล้ว
เข้าใจเลยครับ คือเราต้องเป็นคนที่รู้จักเขาดีที่สุดจริง ๆ ทีนี้พอสัตว์เริ่มซ่อนตัว สิ่งที่ตามมาแล้วน่าจะสังเกตได้ง่ายขึ้นมาอีกนิด ก็คงเป็นเรื่องปากเรื่องท้องใช่ไหมครับ คือการเปลี่ยนแปลงในการกินและดื่ม อันนี้ส่วนตัวผมว่าค่อนข้างชัดเจนนะ อย่างสุนัขที่บ้านผมเนี่ยแค่ได้ยินเสียงถุงอาหารก็
วิ่งหูตั้งเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ถ้าวันไหนเอาของโปรดไปวางให้แล้วเขาแค่ดมๆแล้วเดินหนีเนี่ย ผมรู้ทันทีเลยว่าต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆ
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่สำหรับสัตว์ การเบื่ออาหารเนี่ยเป็นหนึ่งในสัญญาณที่เจอบ่อยสุดเลย แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือการดื่มน้ำที่เปลี่ยนไปค่ะ อย่างในข้อมูลที่เรามีเนี่ยชี้ชัดเลยว่าการที่แมวดื่มน้ำเยอะผิดปกติ คือเยอะจนเราต้องเติมน้ำบ่อยกว่าเดิมมาก อาจเป็นสัญญาณแรก ๆ ของโรคไตเรื้อรังได้เลย
โอ้โห
ซึ่งเป็นโรคที่อันตรายแล้วก็พบบ่อยมากในแมวสูงวัยค่ะ ในทางกลับกันสุนัขที่ไม่ยอมกินอาหาร อาจจะมีปัญหาในช่องปาก เช่น ปวดฟัน เหงือกอักเสบ ซึ่งมันเป็นความเจ็บปวดที่ทำให้เขาไม่อยากเคี้ยวอาหาร
เรื่องปัญหาสุขภาพช่องปากนี้น่ากลัวนะครับ เพราะเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นจากข้างนอกเลยจริง ๆ แล้วเรื่องการกินนี่ได้ไม่จำกัดแค่ในหมาแมวใช่ไหมครับ เหมือนผมจะเห็นข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ชนิดอื่นด้วย
ใช่เลยค่ะ เป็นประเด็นที่ดีมาก อย่างในบทความมีตัวอย่างของกระต่าย ซึ่งเป็นสัตว์ที่ระบบย่อยอาหารเขาเปราะบางมาก ถ้าเราสังเกตว่ากระต่ายไม่กินอาหารเนี่ย ปัญหาอาจจะง่ายกว่าที่คิดคือ ฟันยาวเกินไปจนเคี้ยวอาหารไม่ได้
อ๋อ แค่นั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่มันอันตรายมากนะ เพราะถ้าปล่อยไว้นานๆ ระบบย่อยอาหารของกระต่ายจะหยุดทำงาน แล้วก็ถึงชีวิตได้เลย
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่าการเป็นนักสืบสำหรับสัตว์เลี้ยงนี่ต้องช่างสังเกตทุกรายละเอียดจริง ๆ เอาล่ะครับ จากเบาะแสที่ค่อนข้างเงียบๆ อย่างพฤติกรรมกับการกิน ทีนี้เรามาดูกลุ่มเบาะแสที่ชัดเจนขึ้น ชนิดที่ว่ามันเป็นหลักฐานทางกายภาพที่ร่างกายของพวกเขาส่งออกมาฟ้องเราโดยตรงกันบ้างดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ กลุ่มนี้จะสังเกตได้ง่ายขึ้น แต่ก็ต้องอาศัยความใส่ใจอยู่ดี
ชัดเจนมาก เช่น สุนัขที่เกาไม่หยุด เกาเกาเกาจนหนังแดงไปหมด อันนี้อาจจะเป็นสัญญาณของโรคภูมิแพ้ผิวหนัง หรือมีเห็บหมัดรบกวนอยู่ก็ได้ครับ
อืม อืม
หรือในแมวที่อยู่ดีๆ ขนร่วงเป็นหย่อมๆ จนเห็นหนังขาวๆ นั่นก็เป็นสัญญาณคลาสสิกของเชื้อราเลย
อาจจะพูดได้ว่าผิวหนังกับเส้นขนนี่คือ จอแสดงผลสุขภาพภายในของสัตว์เลี้ยงเลยค่ะ ขนที่เคยเงางามแล้วกลับแห้งกระด้าง หรือผิวหนังที่อักเสบแดง มันบ่งบอกได้ว่าระบบภูมิคุ้มกันข้างในอาจจะมีปัญหาอยู่ก็ได้ค่ะ
แล้วนอกจากหลักฐานที่เห็นบนร่างกายแล้ว สิ่งที่ออกมาจากร่างกายก็เป็นหลักฐานสำคัญไม่แพ้กันใช่ไหมครับ ผมกำลังพูดถึง ปัญหาเรื่องการขับถ่ายครับ อันนี้อาจจะดูไม่น่าอภิรมย์เท่าไหร่ แต่ข้อมูลที่เรามีเน้นย้ำเลยว่ามันสำคัญมากๆ
สำคัญที่สุดเลยค่ะ เพราะมันคือรายงานตรงจากระบบย่อยอาหารของเขาเลยนะ
ผมชอบมุมมองนั้นจัง รายงานตรง ซึ่งในรายงานที่ว่านี้สัญญาณอันตรายก็มีตั้งแต่ท้องเสีย ท้องผูก ไปจนถึงขั้นน่ากังวลสุดๆ คือมีเลือดปนออกมา อย่างเคสของแมวที่ยกตัวอย่างมานี่ชัดมากเลย การที่แมวใช้เวลาในกระบะทรายนานผิดปกติทำท่าแบ่งแต่ไม่มีอะไรออกมาเนี่ย มันอาจเป็นสัญญาณของภาวะท่อปัสสาวะอุดตันได้เลย
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นภาวะฉุกเฉินที่อันตรายถึงชีวิตเลยนะ
จริงเหรอครับ
ประเด็นเรื่องกระบะทรายนี่น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันเปลี่ยนมุมมองเราไปเลยนะ จากเดิมที่การตักกระบะทรายเป็นแค่งานบ้านน่าเบื่อๆ มันกลายเป็นการอ่านรายงานสุขภาพประจำวันของแมวไปเลย
โอ้โห
นี่คือโอกาสทองของเราเลยค่ะ ที่จะได้ตรวจเช็คสุขภาพเบื้องต้น เราจะได้เห็นว่าปัสสาวะเขาสีผิดปกติไหม มีเลือดปนไหม เช่นเดียวกับการเก็บอุจจาระสุนัขนั่นแหละค่ะ
เอาล่ะครับ มาถึงหลักฐานทางกายภาพชิ้นสุดท้ายที่ชัดเจนมากๆ นั่นก็คือปัญหาด้านการเคลื่อนไหว อันนี้สังเกตไม่ยากเลย เช่น จากที่เคยวิ่งปลอกลายเป็นเดินกระเพกหรือไม่ยอมลุกไปไหน
ใช่ค่ะ แล้วปัญหานี้มักจะเชื่อมโยงกับสายพันธุ์แล้วก็อายุของสัตว์เลี้ยงอย่างชัดเจน อย่างที่ข้อมูลระบุไว้ สุนัขพันธุ์ใหญ่หลายสายพันธุ์เนี่ยพออายุมากขึ้น ก็มีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นโรคข้อสะโพกเสื่อมทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดเวลาลุกยืนหรือเดิน
อ๋อ
การที่เขาไม่ยอมลุกมาต้อนรับเรา อาจไม่ใช่เพราะเขาขี้เกียจแต่เป็นเพราะมันเจ็บเกินกว่าจะทำได้ค่ะ
ผมนึกถึงเรื่องของเพื่อนคนหนึ่งเลยครับ เขามีแมวแก่ตัวหนึ่ง ปกติชอบกระโดดขึ้นไปนอนบนหลังตู้เย็นมาก แล้ววันหนึ่งมันก็หยุดทำไปเลย ตอนแรกเพื่อนผมก็คิดว่าสงสัยมันแก่แล้วคงหมดแรง แต่พอพาไปหาหมอถึงได้รู้ว่าเป็นโรคข้ออักเสบรุนแรงมาก
ค่ะแมวเป็นสัตว์ที่เก่งมากในการซ่อนความเจ็บปวด การที่เขาหยุดทำกิจกรรมที่เคยชอบ เช่นการกระโดดขึ้นที่สูงเนี่ยเป็นเบาะแสที่ชัดเจนมาก ว่ามีความเจ็บปวดทางร่างกายเกิดขึ้นแล้ว
พอเราคุยกันมาถึงตรงนี้ ผมรู้สึกว่าเบาะแสต่างๆ มันเชื่อมโยงกันไปหมดเลยนะครับ และนอกจากนี้ยังมีกรณีศึกษาอื่นๆ ที่น่าสนใจอีกใช่ไหมครับ
มีค่ะ ยังมีเบาะแสอีกหลายอย่างที่นักสืบอย่างเราต้องคอยจับตาดู อย่างเช่นการที่สุนัขน้ำหนักลดลงเร็วมาก ทั้งๆที่ก็กินอาหารปกติ อันนี้อาจเป็นสัญญาณของพยาธิในลำไส้ได้ หรือกรณีแมวที่จู่ๆก็หายใจเสียงดังฟืดฟาด หรือหายใจหอบทั้งๆที่นอนอยู่เฉยๆ ก็อาจเป็นสัญญาณของโรคหัวใจหรือระบบทางเดินหายใจได้เช่นกันค่ะ
แล้วเหมือนจะมีเรื่องของสัตว์เล็ก ๆ ด้วยใช่ไหมครับ อย่างหนูแฮมสเตอร์
ใช่ค่ะหนูแฮมสเตอร์ที่ปกติจะตื่นตัวตอนกลางคืน ถ้าเราพบว่าเขานอนนานผิดปกติ ไม่ค่อยตื่นมากินอาหาร หรือวิ่งในวงล้อเหมือนเคย นั่นก็เป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญ แต่มีอีกกรณีหนึ่งในข้อมูลที่คิดว่าน่าสนใจมากคือเรื่องของเต่าค่ะ ที่บอกว่าถ้าเต่าไม่เคลื่อนไหวและไม่กินอาหาร ปัญหานั้นอาจไม่ได้มาจากตัวเต่าโดยตรง
อ้าว แล้วมันมาจากไหนล่ะครับ
มันอาจมาจากสภาพแวดล้อมที่เราจัดให้ค่ะ อุณหภูมิในที่เลี้ยงอาจจะเย็นหรือร้อนเกินไป จนทำให้ระบบเผาผลาญของเขาทำงานผิดปกติ
อ๋อ
กรณีนี้สอนให้เรารู้ว่าบางครั้งการสืบสวนของเราต้องมองออกไปให้ไกลกว่าแค่ตัวสัตว์เลี้ยง แต่ต้องตรวจสอบสภาพแวดล้อมที่เราเป็นคนควบคุมด้วยค่ะ
สุดยอดเลยครับ นี่คือการสืบสวนที่ต้องมองรอบด้านจริง ๆ เอาล่ะครับ หลังจากที่เราไล่เรียงเบาะแสต่างๆ มามากมายขนาดนี้ แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร ผมว่าคำตอบที่ชัดเจนที่สุดก็คือ การเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงที่ดี ก็คือการเป็นนักสังเกตการณ์ที่ดีนั่นเอง การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่เราอาจเคยมองข้ามไป แท้จริงแล้วมันอาจเป็นเสียงกระซิบขอความช่วยเหลือจากเพื่อนตัวน้อยของเราครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ และอยากจะย้ำเตือนอีกครั้งว่า หากเราในฐานะนักสืบ พบเบาะแสที่น่าสงสัยเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นข้อไหนก็ตาม อย่าลังเลหรือคิดว่าเดี๋ยวรอดูอาการไปก่อนเด็ดขาดนะคะ
อืม ครับ
เพราะนั่นอาจทำให้เราเสียเวลาอันมีค่าไป การพาสัตว์เลี้ยงไปพบสัตวแพทย์ทันที คือขั้นตอนต่อไปที่สำคัญที่สุดค่ะ
จริงครับ การเอาใจใส่ของเราคือของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้พวกเขาได้ ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะครับ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ให้ทุกท่านได้กลับไปขบคิดต่อยอดกัน นอกจากการเฝ้าระวังสัญญาณความเจ็บป่วยแล้ว ในแต่ละวันเราจะเรียนรู้ที่จะอ่านภาษากายเล็ก ๆ น้อย ๆ ของสัตว์เลี้ยง เพื่อทำความเข้าใจความสุขของพวกเขา ไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพเพียงอย่างเดียว ได้อย่างไรบ้าง แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เคยมีประสบการณ์เป็นนักสืบจำเป็น สังเกตเห็นเบาะแสอะไรบางอย่าง จากสัตว์เลี้ยงที่บ้านจนทำให้รู้ว่าเขาป่วยบ้างไหมครับ หรือมีวิธีการสังเกตพฤติกรรมน่ารักน่ารักที่บอกว่าวันนี้ฉันมีความสุขจังเลย ของพวกเขาอย่างไรบ้าง ลองแบ่งปันเรื่องราวของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ เราอยากอ่านเรื่องราวของเพื่อนๆทุกคน และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการเจาะลึกประเด็นน่าสนใจในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ